สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาอีกแล้วนะคะกับการอัปเดตการไปหาหมอรักษาสิวที่คลินิกของคุณหมอธิติกรนะคะ หรือธิติกรคลินิกนั่นเองสาขาขอนแก่นนะคะ ที่ใช้ชื่อว่า Castle in the Sky Clinic นะคะ วันนี้นะคะเราไปในเดือนที่สองนะ เป็นรอบของความขาวนะคะอ่ะให้ดูหน้าก่อนจากเดือนที่แล้วนะคะว่า เออแตกต่างกันยังไงนะคะ อันนี้ก็จะมีแห้งลอกๆบ้างนะคะ โอเคนะคะ นี่เราเพิ่งกลับมาจากคลินิกเลยเมื่อกี้นะ ก็ อัปเดตนะคะว่าเดือนนี้จะเป็นยังไงนะคะ เดือนนี้นะคะเข้าไปเนาะคุยรอบความขาวหมอก็จะพูดเรื่องสารต่างๆที่ทำให้ผิวขาวการใช้สารต่างๆนะคะ ก็แป๊บเดียวนะคะของเราประมาณแค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ หมออบรมรอบนี้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะเร็วมากนะคะ แล้วก็ ยานะคะหมอจะสั่งยา แตกต่างกันออกไปตามลักษณะหน้า แล้วก็บางคนได้เลเซอร์นะคะ บางคนได้กดสิว แต่ของเราเราไม่ได้เลเซอร์อะทุกคน <laughs> เสียใจอะ ทำไมหรอ แล้วเพราะเราไม่มีหลุมสิวเหรอ แต่รอยสิวเราเยอะมากเลยนะ เราเสียใจอะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ก็เดือนนี้ก็ได้ยามากินแล้วก็ ตามนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูนะคะ เดี๋ยวดูบิลก่อนนะคะ ค่าใช้จ่ายของเดือนนี้ที่ใช้ไปนะจ๊ะ ก็จะเป็นทั้งหมด สักครู่นะ หนึ่งพัน เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ยหาบิลไม่เจอแล้วจ้า โอเคนี่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบบาทนะคะ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาทนะ ของเดือนนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เอา cleansing นะคะ ล้างหน้า แต่ว่าเราเอากันแดดอยู่ เพราะว่า เราทากันแดดเยอะนะคะ แล้วก็ แต่ว่าหลอดของเดือนที่แล้วมันยังไม่หมดหรอก แต่ว่าเราอยากอยากเอาไว้นะคะ เผื่อแบบว่าเฮ้ยได้กลับบ้านเอากันแดดไปให้แม่ใช้นะคะ รู้สึกว่ากันแดดคลินิกดีนะคะ ก็เลยจะเอาแบบเอาไปแบ่งปันคุณแม่ใช้ที่บ้านนะคะ เผื่อ ปิดปีใหม่อย่างนี้หยุดปีใหม่นะคะ ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาท แล้วก็ในเดือนนี้นะคะ เราได้นัดต้องเอ่อ นัด นัดรอบของการคุยฮอร์โมนนะคะ แล้วก็ต้องเสียค่ามัดจำคุยฮอร์โมนทั้งหมด ห้าร้อย บาทนี่นะคะ รวมทั้งสิ้นของเดือนนี้ก็เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทเนาะ ค่ามัดจำห้าร้อย ค่ามัดจำนี้ก็คือ พอเราไปคุยฮอร์โมนเสร็จแล้วเราก็จะได้เงินคืนนะคะ เป็นการมัดจำว่าเออเราจะไปในวันนั้นจริงๆ แล้วก็วันนี้นะคะคือวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็คือได้คุยฮอร์โมนวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็คือปีหน้าเนาะ ได้เดือนกุมภาปีหน้าวันที่ สิบเจ็ด นะคะ อันนี้คือเร็วที่สุดแล้วนะ ที่หาได้นะคะ ก็รู้สึกว่า เร็วกว่าคลินิก เอ่อของสาขา อุดรนะคะ ของสาขาขอนแก่นก็คือรู้สึกคิวเร็วกว่า เราก็เลย เออโอเคนะคะ รอไม่นาน เราเห็นบางคนรอแบบ ห้าหก เดือนถึงจะได้คิวอย่างนี้นะคะ แต่อันนี้ก็คือได้เร็วนะ โอเค ค่าใช้จ่ายก็เป็นดังนั้นนะคะ แล้วก็รายการของครีมก็จะมี Shooting นะคะ เดือนนี้ได้ Shooting อีกแล้ว แต่ว่า Shooting กลายเป็นสองหลอดด้วยกัน Shooting แบบไหนนะคะ Shooting ลักษณะเดิมเลย ที่เราเคยเอาให้ดู แบบนี้ Shooting อันนี้ตอนนั้นเราเคยทาตอนกลางคืนใช่ไหม อืม เดือน เดือนนี้นะคะได้ Shooting สองหลอดที่เป็นลักษณะของ Shooting ตอนกลางคืนเอามาใช้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะ ก็แบ่งใช้เนาะ อันนึงกลางวัน อันนึงกลางคืนนะคะ แต่ตัวยาเหมือนกันเลยนะคะ สองหลอด หลอดละหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะคะ ต่อไปก็เป็นตัวยา เอ แซด <coughs> ตัวยา เอ แซด นะคะ เราไม่แน่ใจคืออะไรนะคะ เขาบอกว่าเป็น Overnight Whitening Cream <laughs> เป็น Whitening นั่นเองนะคะ ก็คือ Overnight Whitening Cream บำรุงผิวหน้านะคะ ช่วยให้ หน้ากระจ่างใสนั่นเอง เพราะว่าตอนนี้น่าจะแบบหมอเห็นรอย รอยสิวเยอะก็เลยแบบว่า อ่ะ เอา Whitening ไปใช้จ้ะ หน้าขาวจ้ะ น่าจะขาวกว่าคอแล้วนะคะ เห็นไหม สุดท้ายก็จะเป็นกันแดดเหมือนเดิมนะคะ กันแดดแค่นี้ ตัวยาของเรามีแค่นี้ ตอนเช้าทา Shooting Shooting นะคะ กับ ตัวกันแดด ตอนกลางคืนทาตัวนี้ สองตัวนะคะ ก็จะเป็น เอ แซด ก็คือตัว Whitening กับตัว Shooting สองอัน แค่นี้นะคะ ล้างหน้าก็จะเป็นใช้อันเดิมของเดือนที่แล้วที่ได้มาเนาะ ทีนี้ยากินนะคะ แล้วก็เช่นเดิมเลยค่ะ ไอโซแทนค่ะ ไอโซแทน ไอโซแทน สิบ นะคะ ไอโซแทน สิบ สามสิบ เม็ดเหมือนเดิม แต่ว่าเดือนนี้เราไปก็คือยายังไม่หมด สาม เม็ดเนาะ แล้วก็ไปก่อนอะไรอย่างนี้นะคะ เดือนนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ อัปเดตประมาณนี้ หรือถ้าใครมีข้อสงสัย มีข้อสอบถามก็ คอมเมนต์มาได้นะคะ เราจะตอบให้ทุกคนเลย ให้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย